ทำหน้า
สวัสดียามเช้าครับผม
ตอนนี้เป็นแอร์นะคะ ท้องบินนะคะ มีเครื่องบินให้ด้วย
อ๋ออ๋อ อืม ผู้สาวครับอ๋อ
โอ้ตกใจ
สาวน้อยการบิน สวัสดีครับพอนี่ครับ เสียงแอดก็เพิ่งตื่นนะ สวัสดีตอนเช้านะครับ ต้อนรับวันใหม่ที่สดใสนะครับ ขอให้ทุกคนเริ่มวันใหม่ในชีวิตที่มีความสุขนะครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะครับผม อู้วันนี้เขาอยู่กับธรรมชาติอ้าย อู้ ใจใจน่ารักที่สุดเลยนอน วันนี้เป็นเสาร์การบินครับผม สวัสดีค่ะแอด สวัสดีครับน้องกวางครับผม
คืนถิ่นแอร์ไลน์
วันนี้ เรามาพบกับคืนถิ่นแอร์ไลน์นี่ <laughs> คนภูมิใจอยู่นู่น <laughs> เออ เออเออ
โอ้โหคืนถิ่นแอร์ไลน์ค่ะ
นี่วันนี้มาพบกับคืนถิ่นแอร์ไลน์นะครับ ใครสนใจร่วมสายการบินนี้เอ่อติดต่อสอบถามได้นะครับผม เออ <laughs> คุณเตยย่อส่วน <laughs> น่ารักเลยครับ
โอ้เขาชี้ดูเครื่องบินเขา
อืม เดี๋ยวป้ากำลังจะมาแล้วลูก เออ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีพี่โฟฟิลครับ สวัสดีดาด้านะครับ สวัสดีพี่เอเทนนะครับผม แอร์แล้ว
เอาหล่นแล้วเอาขวัญหยิบให้หน่อยค่ะ
สายการบินไหน โอ้ คืนถิ่นแอร์ไลน์ครับผม ใจใจออนทัวร์ ครับ อ่า วันนี้แอดเรื่องราวดิ <laughs> ถุงเท้าน่ารักมาก น่ารักตลอดครับ อืมต้องเขาเลย แม่สาวน้อยคนนี้ อ่า คนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เออ เออ แล้วพูดเก่งด้วย <laughs> ป้าเต้ยไปไหนลูกป้าเต้ยกำลังเข้าห้องน้ำไป ทำธุระในห้องน้ำอยู่
ขอบคุณค่ะก่อน
จะไปออน
ขอบคุณค่ะ
จะไปออนทัวร์ที่ไหน
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้น่าจะไปลงเอ่อการบินไทยนะครับ
ขอบคุณค่ะก่อน คือถิ่นแอร์ไลน์
ที่ เอ่อ อันนี้จะเป็นคืนถิ่นแอร์ไลน์นะครับผม นี่คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ
นี่กำลังจะ landing ในเครื่องบิน
แอร์โฮสเตส นี่ นี่คือเครื่องบินนะครับ เตรียมหมุนแล้ว บึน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 นะครับผม <laughs> อยากกัดขามันเขี้ยวอ้าไม่ได้นะครับพี่โฟฟิว วันนี้ใจใจไปคอนเสิร์ตกับพ่อไหมไม่น่าจะได้ไปนะครับผม เพราะว่าน้องต้องออกไปรับผู้โดยสารนะครับวันนี้ <laughs> แอร์น่ารักมากค่ะคุยเก่งมากเลยค่ะขอบคุณครับ โอ้ไม่ใช่โอ้ชมน้องโอ้ยตายแล้ว เออนี่เออโบกได้ลูกแต่จะฟาดหัวปู่นะลูก <laughs> นี่พี่หมูเจนคิดถึงด้วยนะเนี่ย อืม เออ อ๋อ แม่ยายแม่ยายไปงูแม่ยายไปเอาของมาให้ เดี๋ยวป้าป๋าก็ออกมาแล้ว อืม ใช่นี่ป้าป๋ากำลังจะเดินออกมาแล้ว สวัสดีครับพี่ตาทิพย์ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยหนาวไหมใจใจวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่เอ่อ ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด กำลังเย็นสบายนะครับ เหมือนแอร์แอร์แอร์มาติดตามบ้าน นี่ เนี่ย นี่ เออ เออ สวัสดีครับผมสามร้อยคนดูนะครับผม
สุดนะคะ
อย่าลบไลค์นะครับผม ว้าวออกมาแล้วว้าวป้าออกมาหาแล้ว ดีใจเลย อ้าวไม่เอาไม่สนใจแล้ว
ทุกสิ่งอย่างเอาอะไรไปเห็นป๊าป๊า
เห็นป๊าป๊าแล้วไม่เอาอะไรเลยเว้ย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล
เอานี่เอานี่ลูกแม่ไปเอาใหม่
้ว สาวการบิน โอ
คืนถิ่นแอร์ไลน์นี่คนนี้
้ คืนถิ่นแอร์ไลน์ใจใจอ่อนทัว
อืม ป๋าจะไปทำงานอีกแล้ว
เออป้าจะไปทำงานอีกแล้ว
อืม อืม
แอร์พูดเก่งมากค่ะนี่เขารักป๋าเขาดูดูเดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าให้ดูนะเวลาเขาสบป๋าเขา
เขาไม่เอาใครหรอกเวลาฟ้า
อ้าว อ้าว
เดินเดินเดิน
เออป๋ามาแล้วไม่เอาอะไรเลยนะโยนทิ้งหมดเลยนะ เรียกป๊าป๊า ได้หรือยังคะแอดโอ้ยเรียกได้แล้วครับเรียกป๊าป๊าให้ เอฟ ซี ดูหน่อยแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊า อ้าวงงไปเลย งงไปเลยว่าเคยมีค่า
<laughs> ป๊า
แล้วแต่อารมณ์เขานะ
ป๊าครับ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า อืม
เป็นเลี้ยว
เฮ้ยอันนี้อะไรมาจากไหนขนมเต
ขนม
เอา
ใจใจบอกว่าเปลือกไปกินกินแต่ไส้
ครับ ให้อุ้มให้อุ้ม
อ๋อจะให้อุ้มอย่างเดียวเลย นั่นนี่นั่นนี่
อืม
มีหนุ่มไปไหนมีหนุ่มไปเรียนครับผมสวัสดีครับสวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบคนดูครับผม
โอ้โอ้ ครับเอาอะไรลูกเอาอะไรครับ หืม
เออ
หืม
อืม
เอาอะไรครับ
ข้างรักป๊าป๊ามากจริงครับจริงครับข้างรักมาก
อืม อืม โอ้ไม่เอาอันนั้นมันสกปรกเดี๋ยวปางานให้ งานไหน
อืม
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ
ไม่มีบ้าเนี่ย
น้องตั้งใจด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีคลิปอะไรเยอะๆลงไปให้ทุกคนได้ดูได้รับชมความน่ารักของน้องนะครับ
นะ อืม อืม เออ
เอ็นดูรองเท้าจังนะครับ ถุงเท้านี่
แอร์รุ่นนี้บินไม่ตกแล้วเพราะว่า
เออ
หูต้านลม
<laughs> แอร์รุ่นนี้บินไม่ตกนะครับเพราะว่าหูต้านลมนะ ต้องฝากบอกเอ่อมีหนมด้วยนะรุ่นนี้ไม่มีตกไม่มีหล่น
เพราะหูกลางตลอดเวลา
เออ <laughs>
หูกลางตลอดเวลา
เอามันตกครับ
เออเออ เออเอา ผู้นำเทรนแฟชั่นน้องนาคำ
ว้าว ว้าว
วัยรุ่นฟันน้ำนม
ไม่แฟนบ้านของฉันด้วย
ครับ
เออ
ครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยซีซี เห็นเป็ดแล้วลูกเห็นเป็ดแล้ว จังหวะนี้ไปดึงเป็ดมาแล้ว เธอต้องมาเต้นกับฉันนะ
สีเดียวกันนะโทษ
เมียยาย เมียยายเซลน้อง
อืมยอมเปลี่ยนไปเต้น ก็เต้นกับลูก
อย่าลบเลยนะคะแอดโอเคครับผม
เต้นก่อน
สวัสดีตอนเช้าทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เออขึ้นแล้ว เออเออเอาเอาเอาปัดมือด้วยลูกปัดมือด้วยปัดมือด้วย
มือเลอะแล้วมือเลอะเห็นไหม
เลอะมือเลอะมือเลอะมือเลอะปัดมือปัดมือปัดมือ เออไม่สนใจเลยลูก เออ เออเอาเซเซ
ไม่ได้ลูกมันหนัก มันหนักครับ
น่ารักมากเลยนะครับวันนี้ อืมอืม
ครับ
สาวน้อยแอร์โฮสเตส คืนถิ่นแอร์ไลน์นะครับ นั่งได้ลงลงดอนเมืองนะครับผม รุ่นนี้
จากเครื่องบินต้องอยู่นี่
รุ่นนี้ไม่รุ่นนี้ไม่แพงนะครับ รุ่นนี้ขึ้น คืนถิ่นแอร์ไลน์ ขอแค่คุณมีขนม
รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวตกค่ะเพราะหมูมันตาย
แฟชั่นน้องนาคำ ที่สุดแล้วครับ เออ อ่า เตะ อ่า แอร์คอนสวย โอ้ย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 ลงอย่างเดียวเลยลูกไม่
งูยางแบบ เหมือนเหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้า
ไม่ดูบันไดเลยลูก อันนี้ก็เต้นไม่สนใจอะไรเลย อืม ฟาดปากไปทีนึง อ่าอ่า เออ เซเลบลงนะครับ อ่า นะครับ โอ้ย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 
แต่อย่าซนนะ
คือ บ้านหลังนี้นี่ เอฟ ซี น่าจะรู้ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอฟ ซี พี่ เอ่อ พี่อิวนะครับ ใจใจ ใจใจเป็น เอฟ ซี พี่อิวสลิกแน่ๆ
ทำไมครับ
เดินวนไปวนมาหลายรอบแล้ว
อืม
อ่า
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 อืม
อ่า
อืม เต้นเองเองเต้นเอง
อ่า อะไรนะ โอ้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 
ได้น่าจะได้นั้นอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเป่า
อ๋อ ได้ได้ได้
มานี่ป๊าป๊าเป่าให้มา
อ่า
ให้ดูนะ อ้าว
ทำที่กั้นกลัวน้องตก โอ้ย รุ่นนี้
หึฟัน
ไม่ต้องกลัวครับ วิ่งอย่างเดียว
เสาหลุด
นะครับ
เสาหลุด
สาวลูกออกไปข้างใน
นี่นี่จกได้ปะ
สงสงสัยใจใจสิ ดึกจังหวะนั้น
อืม นี่ลูกเดี๋ยวเสาหลุดนู่นเสากับขวัญ
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
นิ้วก้อยแย่ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ใจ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  เอา
เออ เอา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 ล้มล้ม
เสียการทรงตัว หมาหมาโพนี่
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแอดขอตั้งกล้องไว้แป๊บนึง นะทุกคนนะ สักครู่นะให้ดูความน่ารักไปก่อนนะ
แม่ออกเลย แม่ออกชลบุรีเนี่ย บอ เออไม่ออกชลบุรี ไม่ออกชลบุรี ออกชลบุรี โอ้ โอ้ ใช่ ฟ้าเปิดเมื่อคืนไง สวยไหม สวยไหมคะ อ๋อสวยใช่ไหมครับอ๋อโอ้
อ่าได้แล้วครับ
ไหนลูกคุณป้านี่จะใส่นี่ให้อ่ะนี่ นี่ดูนะ
อืม โอ้
โว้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 
โว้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 เอาโว้โว้แล้ว โว้โว้แล้วตอนนี้ อืม อืม นี่
ใจใจเป่าหน่อยลูก ใจใจเป่า
อ่ะเป่าเป่านะ
เป่า นี่ลูก กลัวกลัวกลัว นี่ลูก
เออ
ว้าว ว้าว
โอ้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 
ว้าวโอ้ตามตามตาม นี่ลูก
เตรียมกันโอ้
ว้าว
โอ้
อู้อู้
อู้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 
อู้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  โอ้ อืม ไปแล้วนู่น ไปแล้ว โอ้ นี่น้องใช่นี่น้องใจใจไปทำไมเนี่ยน้องดูอยู่ครับนี่ดูป๊าป๊าเป่าลูกลูกเนี่ยเนี่ย
อืม
เออ
อืม
อู้
อู้
อู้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 
อู้ อู้
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสาเสาลูกเสาไม่ใช่อาทิตย์ลูก อืม เอาเอา เออ
อู้
เอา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  เอาเดือนนี้ละ อ่ะ เออ เออ
ตายแล้วเป็ด
อ้าวแตกแตกหนึ่งเป็ดแตกหนึ่งสวยพี่สวย อืม โอ้โห
อะไรลูก
ไปไม่ได้ลูก เดี๋ยวหงายถวดนะลูก อืม
โอ้โห สาวแอร์โฮสเตส
เดี๋ยวเบสหรอครับ
โอ้ยขี้จิ้มตา
โอซาเลย
เอาไปจิ้มตาไหมลูก
อ่าสาวแอร์โฮสเตส
เดี๋ยวป๊าป๊ากลับด้านก่อน นี่ เอากลับด้านขึ้น
มาขอหน่อยมา
อืมเอาหอบทำให้ทุกอย่าง เมื่อวานนี้แอลกอฮอล์วันนี้เป็ด
ไปไหนลูก ไปอย่างเดียวเอาหนีพ่อป๊อปปี้แล้วลูก โอ้
อืม
โอ้
คนก่อนหน้าวะเอาคนก่อนหน้าวะ
เอาเอาชนชนชน
มามาขอหน่อยมา มา เอามาเอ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 ามาพ่อดูหน่อยมาเป็นไง มา
ตายแล้วเป็ด เงียบแล้วเป็ด
มา
ไหนพ่อป๊อปปี้ไหมลูกเอาให้ไหม
มา ขอหน่อยครับ
ให้ไหมเอา
เอาตกแตกซะเนาะ
อ่า อ้าวตื่นแล้วตื่นแล้ว เป็ดตื่นแล้วเมื่อกี้เป็ดนอน
เอาบอกว่าสียางไป นั่นเฮ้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  เออเออเออฮะ โอ้โอ้เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว สุดคนก็จะมันเขาก็เป็ดผักสุดคนก็ได้
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
อ้าวที่เต้นดีใช่ปะ
อ๋อโอเคค่ะครับผมโอเค
ล่าสุดล่าสุดกลัวปลาปลาจะตกเก้าอี้แล้ว <laughs> โอ้
โอ้โห
ปะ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 นี่ฮะเรียกครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห เออ
<laughs> อ้าว เฮ้ย ลูกตั้งใจครับ
โอ้โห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 
ว้าวว้าวว้าวดูปากว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 โอ้โห
สองสอง
เสาเสาเสาลูก เออเออ เออเออเออเสาเสาลูกเสาเสา
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห อืม อืม
สิบสามที่ปาจีนขึ้นกี่โมงอ๋อยังยังไม่รู้เวลาชัดเจนนะครับผม
โอ้โหโอ้ครับครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวอะไรดีวะ
เดี๋ยวใกล้ถึงวัน
ตีตีเลยตีตีตี
ที่ รักเพนะครับ อ่าผิวน้องออร่ามากใช่ครับผม ต้องทาครีมให้ตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะว่าผิวผิวเด็ก
เอาหมดเรียงโอ้โหโอ้โห
มันจะซึมซึมดีครับถ้าเราทา
แอบไปทำไมลูก
โอ้โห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 
ครีมแต่เด็กอ่ะ มันจะทำให้ผิวมันกระจ่างใสนะครับผม อันนี้สูตร
โอ้ต่ำแล้ว
สูตรลับของแม่ยายนะครับ แม่ยายบอก ต้องทาครีมตั้งแต่เด็ก
มาเอาไหมเอาไหม
กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ
อ่ะ โอ้โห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 
ทาครีมก่อนนอนตอนเช้า
โอ้โห อยากกันตีเลยเออ
หลังอาบน้ำนะครับ ผิวเขาจะสวยมากเลย เออเออเออ
ครับครับ
ตามมาแล้วอาตามมาแล้ว ตาจะได้ไปทำงานแล้ว
อืมป๋าจะได้ไปทำงานแล้วป๋านั่งเป่าอย่างเดียวเลย
โอ้โห
เป่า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 
อ๋อ สิบวันนะกว่าจะได้เจอกัน
โอ้ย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 สี่สี่สี่เอา เออเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เบรกเบรก ตามมาแล้วตามมาแล้ว
เอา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 
ขาแข็งเราเลย ครับ
เมื่อวานมันพุธสีแดงพฤหัสสีเหลืองพรุ่งนี้ศุกร์จะจะจะสีอะไรคะลูก
เป็นหลายเพลง
<laughs>
ครับ ครับผม เดี๋ยวตรงนั้น
ตายแล้วคิดหอดลูกเลยบัตร ไปตั้งหลายหมื่นไหม
จักมือมาเจ็ด
สิบเจ็ดเราเราถึงจะบ้านวันหนึ่ง
ไม่
อัดยาวเลย
ยาวเลยเลย
ไม่บายอาตา
อ้าวไปบาย เห็นรถตู้ก็ได้ไปบายอย่างเดียวเลย
ครับอาตาอาตามา
อาตาลูก
สองสองสอง
ไปเลย
สองเอาควันเอาควัน
เออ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 ลูก
อืมเรียกอาตา
เออเออ
เอออาตามาแล้ว
เออเออเออ เอออยู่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 บนรถนั่นแหละ
ครับ
เออ
ครับ
ภูมิใจมากเป็นแล้วภูมิใจมาก
เฮ้ยเสียเออยังก็ ยังก็ซ่ายังก็ อ่าเอียงมันยี่ห้อยังกับซีลาวยังไงเชอร่าเหรอเออเชอร่าเชอร่า
ไม่บ่บ่เสียเงินแสนให้เขาบ่ได้ใช้มาไง
อืม
เป็นแสนเลย
เสือเชอร่า เสือตัวละแสนเนาะ ไปะคนเครื่องดนตรีขึ้นมา
แล้วอีก
ไอ้บอลเกมแล้วบอก
ฮะ
เศร้าค่ะ
เก็บแล้ว
เอาละเอาละไอ้เตรียมใส่กระเป๋าไว้แล้ว
ฮะ ไอ้บอบบี้นะ
อ๋อ เราปีเท่าใส่กระเป๋าไป
โอ้ โอ้
เข้าเข้ากัน
ปู่ก็คว้าไม่ คว้ากลับไม่ทันนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ
เอา แอร์คนเพื่อนแล้ว
สวัสดีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
แอร์อื้อยัง ฮะอื้อยัง
ภูมิใจมากต้องมาเองละขนมต้องมาเองแล้วนี่ต้องมาดูแล้ว
อื้อเนี่ย
แต่ละวันของเขาเนี่ย
รับเข้ามากัน
ฮะ
อัดอัดอัด อัดเข้ามากันเลย
ฮะ
อัดเข้ามากันเลย
ใช่
เนี่ยครับ
อัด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 คำอ่านได้ปะ
ได้เข้าไป
ได้
ผมเพราะว่าผมผมรอห้องไปนะ
เออได้ สวัสดีนะครับผมอ่ามีหนมน่าจะแชร์ใช่ไหมเนี่ย แน่นอนเลย
เอา
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะ วันนี้มาอยู่กับน้องใจใจนะครับ กับคืนถิ่นแอร์ไลน์ พาทัวร์ครับ วันนี้จะไปส่งป้านะครับ
โอ้ ย
จะบินไปส่งป้านะครับผม
ครับ
ครูจะให้น้องเรียนที่ไหน อ่า
ที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นนะครับผม เพราะว่าบ้านอยู่ที่นี่นะครับผม คืนถิ่นแอร์ไลน์ครับผมนะครับผม
แล้วก็มีหลายเพจเหรอ พี่เอาไปนั่มมาเอาไปซื้อแป้งสีน้ำทาง แป้งมัน
เอาเอาเอา
โดน โดนลูก เอ่อ บอส บอสหน่อยประทับตาเรียบร้อยแล้ว
ก้นมันขาดบ่เลย
ต้นขาดต้นขาดตรงนี้ไปหาอันนี้ห่อฮะอะไรครับ
โดนบอสใหญ่ครับ โดนบอสใหญ่เรียบร้อยแล้ว
เป็นยังครับ
กระโดดเล่นละ
กระโดดเหยียบ
กระโดดเยี่ยม
ดีได้ยังอยู่ในถุงกระโดดเหยียบไอ้ กระโดดเหยียบซ้ายไหม กล้องมาลูกอันนั้นลูกจะเอาอะไรครับโอ้เล่นปุ่ม
เนี่ย เนี่ย
ครับ
โอ้โหเสาลูกเสาเสาเสาลูก
อุ้ย
วันนี้นิ้วล็อกไหมครับ อ๋อ ล็อกครับ ล็อกกับเป็ดครับวันนี้ เมื่อวานนี้เป็นแอลกอฮอล์
โอ้ยจำ
เออ นี่จุ๊บไปหนึ่งที ที่หน้าแดงๆไม่ใช่อะไรครับ คือเขาไปตำกระจกมา โอ้ยตำมาท่าน ขอโทษครับ
โดน ตามหน้าไม่ไม่ไม่ถอดลูก อุ้ยเจ็บไหมล่ะ
โอ
เจ็บ้ไหมอ่ะ
เจ็บไหมลูก
อ้าว เอาเอา เอา
มาไปภูเก็ตนั่งรถตู้หรือว่าเครื่องเป็น เครื่อง
รินครับ
บินนะครับผม เป็นคืนถิ่นแอร์ไลน์ครับผมนี่นะครับแอร์โฮสเตสที่จะพาพวกผมไปขึ้น
ไปทำหน้าที่วันนั้น แอร์ที่จะไปทำหน้าที่วันนั้น โอ้ยลงมาสกปรกครับ
แอดติดตั้งติดตั้งเอ่อของขวัญของแม่ออกหรือยังยังนะครับผมยังไม่ได้ติดตั้งเลยครับเมื่อเมื่อคืนนี้ เสร็จแล้วก็พากันกินเอ่อส้มตำกันแล้วก็
มัน มันยังหาที่เจาะไม่ได้ครับ
ใช่ยังหาที่จอดไม่ได้
จริงๆอยากเจาะหน้าบ้านครับ
ใช่ แต่ต้องเป็นภายนอกนะครับคุณเดี๋ยวติดต่อเอ่อ inbox
ไม่อ่ะอันนี้ได้อยู่มันอยู่ในอันนี้ไง
อ๋ออ๋อ
อยู่ในอยู่ในอาคารไอ้อยากให้เราคนเขามากที่เขาไม่ได้เอาติดแต่เห็นป้าย เพราะตอนนี้เป็นกระจกหมดเลย ถ้าได้ก็จะเป็นเสานี้
อ้าวไม่ใช่แอร์แล้วแต่งตัวเป็นเป็ด มีบูลลี่ลูก มีบูลลี่หนู เดี๋ยวโตขึ้นปู่จะฟ้องหนู
เอาละสติ๊กเกอร์ยังพี่สติ๊กเกอร์ยัง แมนโอ้ไม่เอาลูกมันเลอะเลอะเลอะโอ้ย มันเลอะมันเลอะมือมันเลอะเลย
แอดมาว่าเถอะ
เช็ดก่อน
โอ้ยอัน
เนี่ยสติ๊กเกอร์ยัง
ครับ อันพยายามเล่าอยู่
ตัวอะไร ตัวอะไร คืออย่างของไผ่วะเอามาขอขออันหนึ่งครับขออันหนึ่ง
คุณเตยไม่ได้ไปสอนแล้วครับผมนะครับ
ขออันหนึ่งขอ
แต่ว่าก็ยังแวะไปหาเด็กๆที่โรงเรียนนะครับเพราะว่าแกคิดถึงนะครับ
ลบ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 
บินไฟไหนลูกอ๋อมีไฟ
จะม่วงครับนี่
เช้าๆเลยก็คือเอ่อ
เก็บของเลยนะ
หกโมงห้าสิบห้านะครับ ไฟแรกเลยครับที่จะออกนะครับของคืนถิ่นแอร์ไลน์นะครับผม แล้วก็ไฟสุดท้ายจะอยู่ที่ เอ่อตอนเย็นนะครับผมห้าโมงห้าสิบนะครับ คืนถิ่นแอร์ไลน์บินบินลงคืนถิ่นเลยนะครับคนนี้ เขาจะมีของแถมให้กับผู้โดยสารด้วยครับคือสติกเกอร์
ฮะ แมนเอาไหม
แอร์ศูนย์แล้วถอดหมวกไม่ใช่นะครับร้อนครับเหี่ยแตก
แตกแล้วเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเพื่อนแล้วเพราะว่าน่าจะอึ
น่าจะอึนะครับ
เพราะว่าป๋าดมดูแล้วอึแน่ๆ
น่าจะดมแล้วอึแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
โอ้โห ไม่อึแน่ๆด้วย เต็มเต็มระบบ
เต็มคาราเบล
ติดติดนิ้วด้วย
ติดนิ้วด้วย
อ๋อชื่นใจ
ชัดเจน โอ้จริงใจ
ชื่นใจมากเลย ไปแล้วต้องไปแล้วทุกคนต้องไปล้างอึๆแล้วติดมือป๊าป๊าแล้ว
ต้องไปแล้ว อ๋อต้องต้องไปล้างอึก่อนนะครับผม เต็มนิ้วนี่ดมดูด้วยโอ้ชื่นใจ
ชื่นใจ ไปล้างหาแม่ยายก่อนไปล้าง ล้างก้นก่อน
เมื่อกี้เปิด
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บของแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมเก็บก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเลยลูกแล้ว
บ๊ายบายนะลูกป่ะ เดี๋ยวไปล้างก้นก่อนบ๊ายบาย
ดูนี่เหรอคะ
คือครับแม่
อ่าล้างจุดโจ๊กก่อนค่ะ
<laughs> คุมโทนคุมโทนยันยันกางเกงในกางเกงใน
ไปล้างจุดโจ๊กแล้วลูกไป
ล้างเอ๊ะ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 
ว้าย สุดเลยเนี่ย
ชัดเจนใช่ไหมครับ
อ่ะบ๊ายบายพี่พี่หน่อย
ผมคอเลย
ขมคอ
เดี๋ยวมาใหม่ครับไปล้างก้นก่อน
บ๊ายบายไปล้างโจ๊ก
นี่นะครับก็จะออกแล้วครับผมสิบโมงเราหมุนแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะ ครับ
ครับ จ้าบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับพี่บ๊อบบี้ครับผมวันนี้เดินทาง
บ๊ายบายครับผม
บายครับ
นะครับผมเจอกันเจอกันที่ไหนครับตาครับผม
เพชรบูรณ์ครับ
อะไรนะ
เพชรบูรณ์
โอเคเจอกันเพชรบูรณ์โอ้โหเสื้อนี่หลักแสนนะถ้าไม่
หลักแสน
ไม่มีตังเงินแสนนี่ไม่ได้ใส่นะครับผม
หลักล้านเนาะเนาะนี่
ร้านเลยเหรอโอ้โอ้ใช่ใช่ใช่เนาะ จะได้เสื้อตัวนี้
ต้องมีเงินหลักล้านนะครับผม
นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขนของก่อนนะเจอกันที่เพชรบูรณ์นะครับผมเอ่อตำบลเอ่อวัดวัด
เจอกันครับเพชรบูรณ์ วัดบ้านเนี่ยวัดบ้านโปร่งโปร่ง
อืม วัดโป่ง
วัดโป่งเออโป่งก็คือ
วังโป่งเออนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวจะโพสต์หน้าเฟซอีกทีนึงนะครับผม บายบายลาไปก่อนทุกคนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะจะจะมาสีอะไรนะครับอ่าไปช่วยครูถือหน่อยแล้วตะบ๊ายบาย